นี้
โอ๊ย
เฮ้ย
นี่ ไอ้บ้าไอ้น่าเกลียดทำผมตรงนี้ก็มาหล่อได้ยังไงกันเฮ้ยรูปร่างไม่ได้ผิดไม่คือไม่ดีเลยจริงๆรูปร่างไม่ได้เหมาะกับผมทรงนี้เลยแล้วแกรู้แบบว่าแกจับตัวฉันมาทำไมฉันจะเป็นเจ้าฉันเป็นพระหลานหลวงแกทำแบบนี้นะพระจะเอาแกตายแน่เลยแกบอกฉันมาอย่างนี้เลยนะว่าแกเนี่ยเป็นใครพ่อแม่แกมีชื่อว่าอะไรบ้านช่องอยู่ที่ไหนแกทำอาชีพอะไรทำไมทำตัวแบบนี้ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย
ฉันไม่ชื่อว่าเสือดาว เป็นลูกขุนโจรเสือดำแล้วทำไมฮะทำผมทรงนี้คิดว่าสวยนักเหรอฮะแล้วจะบอกฉันเป็นโจรและที่ฉันจับเธอมาเธอเป็นใครเป็นราชธิดาฉันไม่สนใจอยู่แล้วเป็นราชธิดาแล้วยังไงฉันเป็นโจรฉันทำได้ทุกอย่างราชธิดาระวังไว้เถอะจะพูดอะไรเนี่ยระวังปากให้ดีถ้าพูดจาไม่เข้าหูฉันเนี่ยจับเธอฆ่าปาดคอได้เลยรู้หรือเปล่าสร้อยเส้นนี้เนี่ยบอกเลยนะ
ฮะ
เฮ้ยหยิบมีดแล้ว ชา
ทำไมอาจจะเชือดคอฉันเหรอขอโทษจ้ะฉันไม่ตายหรอกถ้าฉันตายแล้วเรื่องจะจบยังไง ฉันเป็นหัวหน้าคณะฉันไม่มีทางตายอยู่แล้วจะทำอะไรจะทำอะไรอีก
จะตัดลิ้น
อะไรเหรอ
โอ้
อะไรมา
โอ้
อะไรมาเอามาไม่ได้หรอ
เฮ้
เอ๊ะเอามาไหมอ่ะเอ้ยมาไปไหนอ่ะนี่เราเนี่ยรู้มาเอาไปไม่ได้มีเงิน
อ้าว
โอ๊ย
มายังไงล่ะไอ้ใบ
อุ้ยนี่ขนาดตายแล้วนะเนี่ย
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงจับกูมาทำไมเนี่ยมึงต้องการอะไรมึงบอกมาเดี๋ยวนี้นะฮะต้องการอะไรฮะมึงต้องการอะไร
ใครเขาจับมึงมา
มึงจับกูมา
มึงวิ่งนำกูมา
อ้าว
ฮะจริงเหรอ
เออจะจับมาทำไมล่ะแค่บูนี้แล้ว
นี่ พูดกับแม่ดีๆนะบาส
เฮ้ย
นี่แม่นะ มึงยังไม่รู้สิ
เป็นเมียพ่อกูอีกคนแล้ว
ใช่ได้กันแล้วด้วย
เฮ้ย
ค่ะขอบคุณนะคะ
พูดอะไรเนี่ย
ได้ใจกัน
ใจเลยนะ
ได้ใจกัน
และใจกัน
ได้ใจกันไง
แล้วลูกป๊อกนั่งอมยิ้มด้วย
ได้รู้ใจกัน
ขอบคุณครับ
จำไม่ได้แล้วพออายุเยอะเข้าได้แค่มั้งจำไม่ได้
ครับ
ใช่ไงเรามันหลายคนไงป๊อก
โห หล่อเลือกได้สุด
นี่ผม
รอเลือกได้ไง
ไม่เชื่อหรอก
ทำไม
เอาหลักฐานมาดูเอาแชทมาดูสิ
โอ้ได้กูแคปไปเยอะเลย
เรื่องครอบครัวไปคุยที่บ้านแม่
ๆขอบคุณแม่หมายนะคะ
แหมกลัวว่าพอใช่ไหม
จึ๊บ
ขอละนิดหนึ่งนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แม่
มอบ
แม่นาง
น้องแบงค์น้องปอยนะครับ
ขอบคุณครับ
รูปร่างก็สวยดี
อย่าเรียกว่าแม่นางเลย
ขอบคุณพี่เกณฑ์
เพราะมันใกล้ๆแม่ยานางกูดูเหมือนจะแก่ๆ
เวลาสักครู่นะครับ
ไม่รู้หรอก
เป็นกำลังใจ
เรียกน้องสาว
ก่อนจะหยุดยาวนะครับ
คุณป้า
ขอบคุณค่ะ
น้องสาว
คุณป้าครับ
พี่เกณฑ์นะ
น้องสาว ดูปากกูว่าน้องสาวมึงต้องพูดคำนี้
น้องคุณป้าครับ
ขอบคุณค่ะ ไปฉี่ไปนู่นเลยไปไปไปมาคุยกับมึงไหม มีใครจะให้รางวัลไหมโมโหบาสมากเลย
ผมหยอกเล่นเฉยๆผมจะเป็นโจร
ทำไม
ของมีค่าอะไรออกมาให้หมด
ต้องการของมีค่าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บ
เอ้ย อะไรเนี่ยมาควักอะไรเนี่ย
เอ้ามันต้องการของมีค่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้กระเป๋าแกอยู่ในนี้
หัวใจหาย
มีตังค์อยู่ในนี้
ตกใจนึกจะควักไอ้นั่นให้
เอา
เอาสร้อยอย่างเดียวพอไม่ต้องเอาอย่างอื่น
เอาทำไมอ่ะ
ต้องการสร้อย
มีตังค์อีกนะ
ไม่เอาเอาสร้อย
สร้อยมันก็มีเอาอีกเส้นหนึ่งไหม
ขอบคุณค่ะ
แหมได้พกหลายเส้นเหลือเกิน
คนรวยเว้ย
เวลาสักครู่นะครับ
คนรวยอ่ะ
แค่เส้นเดียวก็พอแล้วแม่นาง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะปลดเอาสิอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
มาปลดเอาเอง ไม่จริงก็ปลดเอาเองอ่ะ
นานๆจะมา
ไม่เอาอะผมไม่อยากถูกตัวแม่นาง
ให้ดูสร้อยดูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะมีเรื่องกับพ่อผมซะ
ไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณครับ คุณแม่อุ้ม
ผัดกันได้
ปอยน้องปอย
น้องปอยน้องปอยรับรางวัลกับน้องปอย
จะเอาไหมตังค์อ่ะ ฮะ
ทำไม
หูตาไม่ว่องไวเลย
เขาไม่ได้ยิน
ใช่
เขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
เออขอบคุณแม่อุ้มนะคะ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณแม่อุ้มขอบคุณพี่ลูกตาลนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
นานๆนะครับจะมีมา
อืม
แสดงเฮ้ย
อะไรอย่าตีพี่แบงค์อะไร มันอยู่ในการแสดงค่ะ
เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะฟัดให้ขนหลุดเลย
โอ้ย
ขนอะไร
ขนมิ้งนั่นไง
เออ
เกิดอะไร
แต่ก็ขนมิ้งไง เราอะทะลึ่งหรือเปล่า
ไม่คิดกูก็คิดอย่างนั้นอ่ะ
ไอ้โจรบ้า
ใครโจรบ้า
ไอ้อ้วนไอ้ปากห้อย
ใคร
เมื่อกี้
แม่นาง
เอ้ยอ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเอ้ยอ้วนมาก
ว้ายอ้วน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 เว้ย
อ้วนอ้วนอ้วนไอ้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 อ้
เว้ย
ถึง
วน
เว้ย ฉันให้โอกาสแกพูด
ไม่มีจังหวะไอ้เถียงแล้วจะไปพูดอะไรดี
อะไร
คุณผู้หญิงครับ
ทำไมคะ
คุณว่าผมอ้วน
ก็ใช่น่ะสิ
ถึงผมอ้วนผมก็กอดอุ่นนะครับ
ฉันไม่เชื่อหรอกค่ะ
ลองกอดเป็นนางคนนั้นดูสิ เหมือนโอบต้นไทรยังไงก็ไม่รู้
ไหม
ว่ากูอ้วนไม่ได้ดูรูปร่างตัวเองเลย
มึงไม่ใช่ เอามึงไม่ให้กอดไม่ให้นางเอกกอดมึงไม่ให้กอดกูทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ให้นางเอกกอดมึงไม่ให้กอดกู
อันนี้ของสอนรามเขา
โอ
ผม
ฉั
้
รู้อยู่แล้ว
นก็ต้องการให้เธอทั้งสองคนกอดกัน
ขอบคุณครับ
คุณคิดผิดครับ
ทำไมคะ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะ
ไม่ครับ
ไม่มีเหตุผลเลยเหรอ
ไม่มีเหตุผลและผมไม่ต้องการเหตุผลที่จะไปกอดเขาด้วย
โอ้
นี่คุณจับฉันมาทำไมฮะแกต้องการอะไร
อะไร
ใช่ต้องการอะไร
ผมไม่ต้องการอะไรแล้วครับ
ทำไมคะ
สิ่งที่ผมต้องการ ใครครับปอยแล้วมองหน้าบาส
ขอบคุณ
เมื่อไหร่จะ
นะ
ค่ะ
มีชื่อเทย่าวะเนี่ย
นาทีนึง
ขอบคุณพี่จอยขอบคุณพี่จอย
ไอ้ดับ
อะไร
เยอรมันนะคะ
มึงดักไว้ดี
ตัวไม่ได้เลยเหรอ
ขอบคุณพี่กระเป๋า
อย่านะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
โดดไม่ได้เลยไง
อยากแหยง
4 วันเดี๋ยวกูไปตั้งคณะแน่
ขอบคุณครับ นี่หยุด
อะไรล่ะ
ไอ้พระเอกอาทิตย์ถอกกระโทก
เขามีแต่อาทิตย์สองแสง
แหมจะเป็นเสือดาวเอง
ลาออกตั้งแต่วันแรกเลย
ให้ขึ้นไปคณะก็เถอะ
สร้อยเส้นนี้เนี่ย
ทำไม
ดูท่าจะมีราคาไม่น้อย
ตายแล้ว
ฉันจะเอาสร้อยเส้นนี้ไปลูกน้องในซ่องโจรของฉันคงจะสุขสบายไปอีกนาน
หนีไม่พอได้ยังไง
และที่สำคัญ
มันเขี้ยว
ไหนดูหน้าตาดิ
อย่าเอามือสกปรกแกมาแตะต้องหน้าฉันนะ
ไม่ทันแล้วกูจับของมึงไปแล้ว
นี่มึงขิงกูเหรอเนี่ย
ออกไป
ฉันจะปล้นสวัสดเธอ
เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ อันนี้เขาร้องกลัวหรือร้องมีอารมณ์เนี่ย เจ๊เป็นไรเจ๊
ก็บอกว่าจะปล้นสว่านไง
อะไรนะกลัวโดนพระสวัสด
เจ็บหัวมาก
เจ๊ฟังผมให้ดีนะ ผมเนี่ยไม่ทับทางพ่อผม
ลองหน่อยก็ได้จริงๆแล้วคนเรา
ไม่อะเจ๊ เจ๊อย่านอนเลยไม่น่าเกลียดเจ๊เชื่อผมดิ
ขอบคุณพีพีเทเตอร์
ทำไมอ่ะอุ้ยตังค์ใครวะ
เอาสิมึงปล้นสวัสดเลย
เฮ้ยตังค์ใคร
ไม่เอาอะ มึงบ้าไงไม่เห็นเนี่ยเขานอนแหกแข้งแหกขามองไปคุณนึกว่าหลุมดำ
อะไร
เฮ้ยกูได้ตังค์จริงๆแล้วเนี่ย
ขอบคุณ
เอาไปเลย
ตังค์ใคร
นะคะ
เอาไว้ใช้หยุดยาว
โอ้โห
วันละ20
เนี่ยไม่มีงานก็ไลฟ์ร้องเพลงไปสิเสียงดีๆ
สอนรามหยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
เสียงดีนะแต่เสียดายหูพี่เขาไม่ดี
หูก็ยังดีอยู่
ขอบคุณพีพีโดเกเตอร์นะคะ
เธอพูดอะไรอ่ะ
ใช่ขอบคุณกำลังใจออนไลน์ทางบ้าน
เอาขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
<coughs> เลิก
เธอเตรียมตัวเป็นเมียฉันได้เลยเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
ทำไม หยุดเหรอ
จงอย่ามาทำป่าเถื่อนดูปอเปื้อนไอ้โจรป่า
ทำไมแตะไม่ได้เลยเหรอฮะ จับไม่ได้เลยเหรอ
อย่าแหยง
เป็นโจรแล้วมันทำไมจับไม่ได้
สกปรก
ยัง เป็นอะไร กูยังไม่ได้โดนตัวมึงเลย
อยากทำอยากแหย่เหมือนนางเอกบ้าง
ไม่ต้องยืนเฉยๆเป็นวัตถุโบราณเฉยๆ
วันนี้มันเหนื่อยจริงๆจะไร เงาหัวถ้าทราบปัญหาพอรู้ว่าข้าเป็นใคร
แม่ราชธิดาคนดี
ออกไปนะ
อย่าทำเป็นยี เป็นยวนคืน เล่นลิ้นมาตีรวน
ขนลุก
มาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกเสื้อผ้า
ไม่สวยเลย เฮ้ย
ข้าให้เป็นผี
นี่โรคจิตหรือยังไง
ถ้าไม่หยุด
อย่านะ
จู้จี้
อย่า
กวน
ฉันเตือนแล้วนะบอกว่าอย่าเลย
ทำไม
โอ้โหโดนตบบ้องหู สู้เขาดิดาวสู้เขา
ฮะ
สู้เขา
อะไรนะ
สู้เขา
อะไร
ขอบคุณมากนะที่ยืมให้ยืมกูยืมตังค์200,000นะ
อะไรของมึงของเก่ายังไม่ใช้คืนกูเลย เฮ้ย
เฮ้ย
อย่านะมันจะคัน ทำอะไรเนี่ย
อะไรเขาหาอะไร
ทำอะไร
โอ้โหดวงกอกดวงใจ
มีแหวกด้วย
อาการเป็นยังไงบ้างครับ อะไรนะ เสียงมีอยู่หน่อยเดียว
เฮ้ยโหนี่ก็ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ไป ไป
อาการเป็นไงบ้างครับ
ไปหมดแล้วพรหมจารีกู
เฮ้ย มึงต้องจูบเขามึงจูบเขามึงเป็นผู้ชาย
เขาหอมกูเนี่ย มึงไปหอมพี่คนนั้นบ้างเลยไป
ผมไม่เอาดมไปมียายามอง
ไม่ใช่จะรีบพูดไปไหนเนี่ย
ยามอง ไม่รู้วันนี้ก็ตะกุกตะกัก ไป
ลิ้นเลิ้นแข็งหมดแล้ว นี่ เธอ จะมาสอนเต้นแอโรบิกยังไงถือไมค์ ครับขอบคุณแม่เทย่านะ
ของหนู ยังต้องหยุดยาวอีกหลายวัน ทำอะไรนะฮะน่าเกลียดจริงๆเลย
ใส่ให้มันดีๆ นี่เธอกลัวฉันจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะแล้วเธอมาหอมแก้มฉันทำไม
ก็จริงอะสิ
แสดงว่าเธอหลงรักโจรอย่างฉันแล้วใช่ไหมล่ะ
พูดจาอะไรออกมา
เพราะว่าฉันทำผมทรงหล่อเท่ไง อยากได้อะไรก็บอกแล้วกัน
มันแค่ไม่คุ้นตาเฉยๆ
อยากได้อะไรก็บอกฉันจะไปปล้นมาให้เธอเข้าใจไหม
เชื่อ
ได้มาเจอน้องพี่ก็ต้องตกตะลึงก็น้องสาวนั้นสวยจึงให้เป็นที่หนึ่งในใจ ใน ใจ
ดูช่ำชองเชี่ยวชาก็เคยพูดกันมาหลายหนคงเคยจีบสาวมาหลายคนดูพอหน้ามนไม่น่าไว้ใจ
ไม่น่าไว้ใจหรอ
ก็ใช่ไง
ไม่รักเล่นแน่ไม่รักแค่คำคำพี่ตกหลุมรักว่าปักว่าปั๊ ไม่เคยพูดพร่ำรำไป รำไป
พอดอกรักเร่ทำพุทเทแท้นอทุกแลบอกรักและหลอกให้รอพี่ไม่สานต่อให้น้องอาย
น้องอายพี่ไม่นายหน้านี้เพราะแม่คนดีจงเชื่อคำ เชื่อคำที่บอกว่ารักที่เคยเอ่ยปากอยู่ทุกวัน
ทำไม
ว่ารัก กัน
ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะ
ทำไม จะบอกว่ารักก็พูดมาเถอะ
น้องฝากรักให้พี่จงได้มาสานต่อประตูรักเพราะเปิดใจรอให้แม่มาขอในเร็ววัน เร็ววัน
งั้นเอาแบบนี้หารักดีไม่มีหลบจะเตรียมสินสอดมาให้ครบรักเราบรรจบที่แต่งงานแต่งงานน้องรอหน่อยคอยไม่นานได้ไหมล่ะ
รีบไปหาสินสอดไปแล้วกัน แกงรักหรือแกงบอกแค่มาหลอกและหลอกให้ฝัน
ฮะ
ฝัน
ฟัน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 
หมดดากระบอกไม่ว่ากันที่ได้ละฝันให้เสียเวลา
อ๋อ เสียเวลา ถ้อยคำสุดท้ายเชื่อใจพี่ได้น้องจ๋า ลืมภรรยาให้น้องคนเดียวเท่านั้น
เรื่องนอกใจไม่คิดแยกใครแบ่งปัน
จะมอบสัมพันธ์รักมันแค่น้อง คนเดียวตกลงไหม
ก็ต้องไปหาสินสอดเข้าใจไหม
ก็นี่ไงเนี่ย นับเนี่ยได้เท่าไหร่ก็ไปเป็นสินสอด
มันคุ้มไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยให้ไม่ได้ดาว
ทำไมอ่ะ
งานหยุด4 วันเดี๋ยวไม่มีให้ซ่องโจรกิน
น้องฝากรักให้พี่จงได้มาสานต่อประตูรักเพราะเปิดใจรอให้แม่มาขอในเร็ววัน
เร็ววัน นั้นเอาแบบนี้หาเลิกดีไม่หลีกหลบจะเตรียมสินสอดมาให้ครบรักเราบรรจบที่แต่งงานแต่งงานน้องรอหน่อยคอยไม่นานได้ไหม
แกล้งรักให้รีบออกอย่ามาหยอกและหลอกให้ฝัน
ฟัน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 
หมดรักก็บอกไม่ว่ากันที่ได้เลิกฝันให้เสียเวลา
ฉันไม่หลอกหรอกนะ
เสียเวลา
ถ้อยคำสุดท้ายเชื่อใจพี่ได้น้องจ๋า แต่มันก็ยังให้หนูคนเดียวเท่านั้น
เรื่องนอกใจไม่คิดแยกไปแบ่งปัน
จะมอบสัมพันธ์รักมันแค่น้องคนเดียว ตกลงไหม
จะให้คำตอบก็แล้วกัน
อย่าเล่นตัวนักเลย
ทำไม
สวยมากเลยมั้งเนี่ย
ก็สวยไง
สวยเท่าพี่คนนั้นสักหน่อยจะไม่ว่าเลย
แรงมาก สวยสิวันที่สองรับรางวัลแล้ว
เดี๋ยว30 สิงหาพาไปดูคอนเสิร์ตไปไหม
ไปจ้ะ
ไปจ้าไป
โสดจริงไม่กลิ้งไม่กลอกทุกคำที่บอกพี่ไม่หลอกอำพี่มาเสนออยากให้เธอรับคำให้ทำอะไรบอกได้จะรีบทำเพราะเพียงอยากใจดำรักกันนะแก้วตา
ถ้าพี่ยืนยันทุกคำที่บอกว่าไม่ลวงหลอกก็ไม่มีปัญหาถ้าพี่ว่าชัวร์น้องก็ชัวร์พี่จ๋า
เฮ้ย
ถ้าอยากจะรักกันมาก็ยกมาหาคืนดอช้า ขอหนึ่งความเป็นแฟนจะได้ควงแขน รีบมาพี่เอ๋ย
แต่งตัวรอเลยรอเลยคือมากอาย
แน่ป้าแน่ป้าจะไม่บอกพ่อเตียไม่มีลูกค้า
ฟังเสียงอ่อนอ่อนแน่นอนน้องเอ๋ย
อย่าแต่ปีนี้รีบไล่พี่มาเลย
สิทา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 
เอ้ยเอ้ยเฝ้าให้พี่รีบมา
โสดจริงไม่กลิ้งไม่กลอกทุกคำที่บอกพี่ไม่หลอกอำพี่มาเสนออยากให้เธอรับคำให้ทำอะไรบอกได้จะรีบทำเพราะเพียงอยากใจดำรักกันนะแก้วตา
ถ้าพี่ยืนยันทุกคำที่บอกว่าไม่ลวงหลอกก็ไม่มีปัญหาถ้าพี่ว่าชัวร์น้องก็ชัวร์พี่จ๋าถ้าอยากจะรักกันมาก็ยกมาหาคืนดอช้า ขอหนึ่งความเป็นแฟนจะได้ควงแขน
แขนอยู่นี่
รีบมาเด้อพี่เอ๋ย
แต่งตัวรอเลยรอเลยคือมากอาย
แน่ป้าแน่ป้าจะไม่บอกพ่อเตียไม่มีลูกค้า
ฟังเสียงอ่อนอ่อนแน่น น้องเอ๋
อยากแต่งปีนี้รีบไล่พี่มาเล
ย สิทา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 
ย จะเอ้ยเอ้ยเฝ้าให้พี่รีบมา
แต่งตัวรอเลยรอเลยจะเมื่ออาย
แน่ป้าแน่ป้าจะไม่บอกพ่อเมียไม่มีลูกค่ะ
ฟังสิอ่อนอ่อนแน่นอนน้องเอ๋ย
อยากแต่งปีนี้รีบไล่พี่มาเล
สิทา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 
ย จะเอ้ยเอ้ยเฝ้าให้พี่รีบมา
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ
ไงจ๊ะ วราธิดา
มันเป็นโจรเขาอีก